นี่คือ Nissan Serena ปี 2025 ที่มาพร้อมกับการออกแบบใหม่หมดจด ยกระดับรถ MPV สำหรับครอบครัวให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น ด้วยความลงตัวของความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและประสิทธิภาพในการขับขี่รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือทริปสุดสัปดาห์กับครอบครัว ภายนอกของ Serena โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยตัวถังสีเงินช่วยเสริมภาพลักษณ์หรูหราและอนาคต ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบ V-Motion อันเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมที่เพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ เส้นสายของตัวรถดูเรียบหรูและไหลลื่น ด้านท้ายรถตกแต่งด้วยไฟท้าย LED ที่เสริมความพรีเมียมประตูสไลด์สองข้างช่วยให้เข้าออกห้องโดยสารได้อย่างสะดวก แม้ในที่จอดแคบ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ถูกออกแบบมาเพื่อครอบครัวอย่างแท้จริง โดยสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 หรือ 8 คนขึ้นอยู่กับรุ่นเบาะที่เลือกวัสดุภายในถูกคัดสรรมาอย่างดีสัมผัสนุ่มหรูหราพร้อมไฟ ambient light ที่เพิ่มบรรยากาศผ่อนคลายระหว่างการเดินทางในยามค่ำคืน ตำแหน่งคนขับมาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล และหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto การใช้งานง่ายตอบสนองไวและจัดวางในตำแหน่งที่สะดวกต่อการใช้งาน พร้อมคอนโซลกลางที่ทันสมัยมีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB หอลายจุดและที่เก็บของที่เพียงพอ หนึ่งในจุดเด่นของ Serena คือระบบขับเคลื่อน e-Power ซึ่งแตกต่างจากไฮบริดทั่วไปเพราะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนหลักทั้งหมด โดยเครื่องยนต์น้ำมันจะทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้าเท่านั้น ทำให้การขับขี่เงียบนุ่มนวลเหมือนรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบโดยไม่ต้องชาร์จแบตจากภายนอกเหมาะทั้งกับการขับในเมืองและทางไกล ความนุ่มนวลในการขับขี่ของเซเรน่ายอดเยี่ยม ห้องโดยสารเงียบรองรับแรงสั่นสะเทือนดีเยี่ยมแม้ผู้โดยสารในแถวที่ 3 ก็ยังนั่งสบายมีพื้นที่ขาและศีรษะเพียงพอเบาะหลังสามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ รองรับการใช้งานหลากหลายเช่นกระเป๋าเดินทางอุปกรณ์กีฬาหรือของใช้ในครัวเรือน ด้านความปลอดภัยก็ครบครันด้วยระบบช่วยขับ ProPilot เวอร์ชันล่าสุดของนิสสันที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกฉุกเฉินพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันกล้อง 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอด ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่ที่ต้องรับส่งลูกทุกวัน หรือใครที่ต้องการรถครอบครัวที่มีพื้นที่กว้างพร้อมฟีเจอร์ทันสมัยเซเรนาคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวเป็นรถที่ใช้งานได้จริงแต่ไม่ทิ้งความหรูหราและความสนุกในการขับขี่ ในยุคที่ตลาดเต็มไปด้วย SUV และรถ crossover Nissan Serena ปี 2025 ยังคงโดดเด่นในฐานะรถ MPV แท้ ๆ ที่พร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ครบเครื่อง Serena อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณชอบฟีเจอร์ไหนของ Nissan Serena ใหม่มากที่สุดแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า